ขยันเข้าด่านแล้วกันช่วงนี้แต่วันนี้เขาน่าจะจำได้แล้วครับ เพราะว่า เมื่อวันก่อนก็เขาก็ เรียกบอกแล้วนะว่าไม่น่าจะมีใครผิดพลาด ด่านทุกวันครับ วันนี้เราจะมา วิ่งงานไลน์แมนอีกแล้ว ไม่รู้จะวิ่งค่ายไหนมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคครับ ไลน์แมนมันก็ชิวๆดีนะ แพนด้าก็เป็นกาเป็นเกณฑ์เกินไปอ่ะผมไม่ค่อยชอบเลยครับ ช้อปปี้ก็ออเดอร์มันก็เยอะนะ ไลน์แมนออเดอร์เยอะอีก Grab ก็เริ่มซบเซาแล้วนะช่วงนี้ มีไลน์แมนแต่ที่พอได้ ค่ารอบมันจะ15 บาทก็ตาม พูดแล้วท้อ แต่ยังไงก็ต้องวิ่งนะผม นะ ไป นี้ออกมาคุยกันชิวๆนะผม ไปรับอาหารส่งอาหารไปเรื่อยๆนะครับไป นะครับสองอแรก กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ดีๆร้านกินข้าวนะครับผม กับคาเฟ่อเมซอน อเมซอนพังคานะครับผม น่าจะส่งแถวในเมืองนะดูทรงละ เพราะว่ามันให้ไล่ไปรับออเดอร์ในเมืองถ้ามันให้ไปย้อนมาก็น่าเกลียดเลยนะ ใช่แล้วครับตำบลในเวียง กับตำบล อยากออกมาที่ไหนวะ ตรงข้ามร้านเลยครับโอ้ยใกล้กว่าอย่างนี้หวานเจี๊ยบ อากาศก็เย็นเหมือนเดิมนะวันนี้ เย็นสบายนะครับหน้าหนาวก็ครับอากาศเย็น ถึงจะแดดเหมือนจะจ้านะ10 โมงนะ แต่รู้สึกว่าอากาศเย็นๆนะครับ แจ่มไปเลยนะ แจมอะไรอย่างนี้ ได้ <laughs> ลงหลุมนะครับ ว่าจะซื้อลอตเตอรี่สักใบ เผื่อจะได้รวย ส่งท้ายปีสักหน่อย เดี๋ยวค่อยไปดูนะผม วันนี้เราก็ ไป เอาข้าวกัน ร้านมีข้าวนะครับ ไป เอ้ยอย่าไว้ ข้าวเช้า ข้าวข้าวข้าว9276ครับ ออเดลครับ กะเพราหมูชิ้น ขอบคุณครับ ได้แล้วครับ ผ้านี้เนาะเดี๋ยวไหนก็ขวางทาง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเอาคาเฟ่อเมซอนฟังข้าว ได้มาแล้วอเมซอนนะครับผม เจนส์บอยครับผม ไปเดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้าก่อนเนาะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อดีกว่านะครับบายเลย โอ้เด้งสดเลยครับนี่ซอสเทนคอฟฟี่บิ๊กซีน่าน ไปกันไปกัน เฮ้ยถือว่าอาจจะใช้ได้นะวันนี้ ก็ต้องดูกันก่อนนะ แต่ช่วงแรกถือว่าใช้ได้นะหลังจากที่ไปเข้าห้องน้ำมา ถือว่าพอจะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเอากาแฟ Sausage Coffee ใน บิ๊กซีกันนะครับผม ไป ได้มาแล้ว อย่างรวดเร็วนะครับผมเขาก็เตรียมไว้รอนะถือว่าใช้ได้ คนมาบิ๊กซีเยอะครับนี่ขนาดยังเช้าอยู่นะ คนไม่ค่อยมีที่ไปนะข้างล่าง เขาก็มารวมตัวอยู่ตรงนี้เยอะอยู่ครับ ไปกันทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปปลูกป่าฝ่าดงกันก่อน ทางลัดตรงนี้ ป่าเดี๋ยวเจอกัน เอาวะได้อีกสวนหนึ่งแล้ววะทีนี้ ไปได้ มีข้าวนะผม ส่งบิ๊กซีผมหวัดเจี๊ยบดิทีนี้ ไม่รู้เขาลูกไปไหนนะ <laughs> ไม่กล้าออกไปนะ เดี๋ยวงามไส้เลยถ้าออกไปอ่ะ หมู่บ้านใหม่วะยังไม่ทันทำประตูกันเลยนะ เย้เด้ โอเคเดี๋ยวเราไป ร้านมีข้าวกันดีกว่าเนาะไป เอามีเพิ่มอีกหนึ่งกำลังจะเป็นกล้อง เสร็จไปอีก2 งานนะครับผม เดี๋ยวไปกันต่อ นี่มีเงียบด้วยว่า เดี๋ยวเด้งแน่ๆไปขอเข้าห้องน้ำก่อนครับ ปวดสี่ ถือว่างานถือว่าไม่แย่แล้ววันนี้ ใช้ได้เลยนะครับผม ก็80 กว่าบาทละเกือบชั่วโมง ยังไม่ถึงชั่วโมงดีก็80 กว่าบาทถือว่าใช้ได้นะครับผม72 ไม่ใช่80เอาอะไรมา80เนี่ยผม เข้าห้องน้ำมาแล้ว เดี๋ยวเจอกันต่อไป โอเคต่อไป โอเคได้ครบแล้วตอนนี้ ส่งที่โรงพยาบาลกันก่อน ไม่ใช่โรงพยาบาลก่อนโรงพยาบาลทั้งสองอแต่คนละจุดนะครับผม ถ้าได้ออเดอร์โรงพยาบาลนี่นานแน่นอนเพราะว่าสั่งเยอะนะ เป็นวอร์ดอะเอาอย่างนี้ดีกว่าอันนี้ก็ ก๋วยเตี๋ยวเขา7 ถุงนะ เจ้า โคตรตึง ส่งก่อน ว่าเก็บหลักฐานนะครับผม ต้องส่งอ2ก่อนนะเพราะว่าผ่านอ2ก่อนไม่รู้ไลน์แมน ยิงอยังไงมาให้งง ยิงอไปส่งอีกฝั่งนะครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยว เรา ไปส่งอีกฝั่งก่อน แล้วไปหางานกันต่อไป วันนี้ไม่ค่อยตึงจริงครับ คนไม่ค่อยสั่ง กว่าก็จริง ไปนั่งคอร์สกันดีกว่า เพราะว่ามันต้อง เราไปเอาอาหารทั้งสองที่ก่อนนะไปนะ มาเลยครับงานก็ เริ่มเร่งสอนแล้วนะช่วงเที่ยงนะ <laughs> ตอนนั้นก็พอจะเงียบบ้างครับ ไก่ย่างวังเวียงสาหน้าโลตัสโอเค ไปทางนั้นพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งร้านที่ฟอร์มูล่าดีกว่านะ ฟอร์มูล่า เริ่มร้อนแล้วทุกคนเที่ยง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราขอไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน 3 อเต็มๆรอนานๆนะ โดนเมซอนไป6แก้วนะ ส่งตรงไหนวะ ร้อนแล้วครับตอนนี้ สักแป๊บก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะใส่สรุปให้ทุกคนฟังนะ ดีมีใกล้ๆนะครับรอบนี้ซ้อน3นะ ช่วงนี้ด่านก็เข้มด้วยตำรวจไปจับนะ <laughs> คนเยอะเยอะมากๆเลยครับ เยอะดีวันนี้ สดๆเยอะสดๆ โอเคผมเดี๋ยวเรามาสรุปให้คนฟังก่อนนะ ไปส่งอีกสักหน่อยก่อนนะผมไป โอเคผมก็ส่งเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้วิ่งไป3 ชั่วโมงพอดีนะผม ได้212 บาท ถือว่าน้อยแล้วกันครับ นะ212 บาทถือว่า ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวเชียวนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอฝากไว้เป็นประมาณเท่านี้นะผม สิ้นปีงานไม่ค่อยตึงนะครับผม สำหรับที่นี้ก็ฝากไว้เป็นเท่านี้แล้วก่อนครับผม ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ ไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับผมบาย